ทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Demonologist part ที่สอง
ครับ
Do yourself
อ้าว
บนบนบน
โอ้ย
อู้
โอ้ยเอ้ย
ว้าว ไม่รู้
แม่งน่าจริงดิน่ากลัวว่ะว้า
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ยันลังกา
เดี๋ยวนะ จะวางตรงนี้เลยเหรอ มันอยู่ห้องนี้เหรอคุณเดี๋ยว
ใช่ไง
อุ้ย
อุ๊ยนั่นไง
แม่งเอ้ย ไปเปิดบอสติด
เอ่อ
เฮ้ย
คุณมาร์คอ๋อ นี่แหละห้องนี้แหละ
เฮ้ยคุณจะตื่นเต้นอะไร Maszakap เบิร์ดู
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละห้องนี้แหละเชื่อยังห้องนี้แหละ
รักของเธอ ลอง เฮ้ย
โอ้ยคืออะไรคืออะไรคืออะไรข้างบนแน่เลย
เฮ้ยได้ยินเสียงข้างบนได้ยินเสียงข้างบน เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยห้องน้ำเปล่าเฮ้ยห้องนี้ปะเนี่ย
ห้องนี้ปะ ไม่ใช่ ห้องน้ำห้องน้ำ เฮ้ย มันล่า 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 เอาโคตรไปอะ
ได้
ห้องน้ำหรือเปล่าวะคุณ
ลายนิ้วมือลายนิ้วมือ
เฮ้ยมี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 ได้ละ
มีอะไร
ห้องน้ำจริงด้วย
อายุโก Talk to me
เฮ้ย มันคุย
เฮ้ยมัน
คุยฮะ เฮ้ย reactor ขึ้นสี่หนุ่ม
อะไรอะอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ย มีรูปศพพุ่งขึ้นมา รูปศพพุ่งขึ้นมา
อะไรเกิดขึ้น
มีรูปศพพุ่งขึ้นมา
Where are you Where
เฮีย
คืออะไร
อุ้ย เปล่าหนาว
คุณก็เฮ้ยผมก็ตกใจ
ผมหนาวฮะ
หัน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 
ไม
หันซ้าย
่ no
เชี่ย
ไปแล้วกูอยู่แล้ว
เยี่ยม
อย่างแย่
ไปอยู่แล้ว ไปคนเดียว ผมคิดว่าน่าจะไลจู แต่ถ้าปิกาจูนี่มาจากโปเกมอน หรือว่า entertain นะ ตาแรกก็เรียกน้ำย่อยไป
โอเค
ก่อนที่ผมจะโดนหักคอคาค่าย
จัดไป
<laughs> อ่าเห็นไหมเชื่อผมยังคุณรอเออคุณดีคนเดียวเห็นไหม
ก็เมื่อกี้อะ
ไรจู
ถ้าตอบไรจูออกมาก่อนก็ไม่ตุยแล้ว
ก็ไม่ชัวร์ไง ไม่รู้เหมือนกัน คุณคุณซีมานี่คุณซี
จุกจุกจุกวู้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 
จุกไหนวะมานี่
วู้วู้ฮัลโหลโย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  what's up man
มานี่
ห้องแมงหน้าห้องแมงหน้า
Yo yo what's up man what's up bro
มาทางนี้ กด V กด V คุยกับมันด้วยคุณคุณซีกด V คุยกับมันด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงได้ยินเสียง
จะล่าแล้วปะเนี่ย จะล่าแล้วปะเนี่ย
เออ
ยัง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 
ยัง
เฮ้ยเสียง
ไฟยังไม่กระพริบอะ
อุ้ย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 
เฮ้ย
เอ้ยอยู่ไหนกันหมดวะ
ได้ยินเสียงเด็ก
โฮโลโวเก
ห้องห้องห้องทีวีอ่ะห้องทีวีอ่ะ
ข้างหน้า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 เมื่อกี้โอ้ยใครมาบังวะ
ห้องนี้เหรอ
ใช่โอ้โหเอ้ยต่อสักเลื่อนผ่าน
อุ้ย
นั่นไง ไฟแตก
เฮ้ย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 ห้องนี้ห้องนี้
เอ้ยแม็กนาฮัลโหลฮัลโหลแม็กนาฮัลโหล bro
เอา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 นั้นเอากระดานมาวางเอากระดานมาเออ
เฮ้ยมันอยู่นี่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  Where you here แม็กนาฮัลโหลฮัลโหล bro
ขึ้นสีฟ้าเหรอขึ้นสีฟ้าเหรอ
ขึ้นสีฟ้าเมื่อกี้กระพริบไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคเยี่ยม
อยู่ตรงนี้เหรอ
เอ้ยแม็กนาฮัลโหล bro you here here
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
Can you can you hear me bro
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนเออโอเค
Can you can you hear me bro bro
เห็นว่าเขาอยู่นี่
แม็กนาฮัลโหล bro hello
ผมลองวาง reactor
ใช่
Ghost play with me
เฮ้ย
อ้าวนั่นไง
ห้องน้ำ
เรียบร้อย
ห้องน้ำสี่
ใคร
ห้องน้ำสี่เลย
ชัดเจน
สี่
ไม่ใช่ผม
ลุกขึ้นมาห้องน้ำสี่เลยด่วนด่วน
น้ำเหรออ๋อแต่ว่า
จากคนเดียวได้ไปคนเดียว
ไม่น่าจะแม็กนา
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขาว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 ห้องนี้แหละห้องนี้แหละได้ยินได้ยิน
เฮ้ย
เอาแล้วเข้าตู้แล้ว
เฮ้ยเอาเข้าตู้
เรียบร้อย
ห้องไหนห้องไหน
ห้องนี้ห้องนี้
ที่ผมอยู่ห้องที่ห้อง
ห้องที่ผมอยู่ห้องที่ผมอยู่ห้องที่ผมอยู่
ขาวๆแก
ข้างล่างเหรอ
สองห้องนี่แหละ
โอเคไม่มีอะไรออกไป
เฮ้ยล่าแล้วล่าแล้วล่าแล้ว
กูเข้าตู้แล้ว
ล่าแล้วเข้าตู้เข้าตู้
เมื่อกี้แหละตรงเนี้ยตรงห้องนั้นเลย
ข้างล่างเหรอ
ไม่
ตอนนี้อยู่ข้างล่างเหรอ
เอาโอ้โหแล้วพวกผมเจอข้างล่างนี่คือมันจะไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ห้อง
ห้องเนี่ยห้องที่เป็นเหมือนห้องครัวเนี่ย
มีปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องนี้ห้องนี้อุ้ยตกใจหมด
ไหนไหนห้องไหนอะ
อุ้ยเหี้ยสะดุ้งเลย
<laughs> นี่แหละ
เสียงมันดังเกินดีนะแม่งกู
เหี้ยโอ้โหแม่งตรงนี้แหละตรงนี้แหละห้องนี้แหละแค่เห็นผีวิ่งเข้ามา
มา
ที่มี spirit box เนาะก็มีรอยข่วนเหรอ
ไอ้นี่อยู่ไหนไอ้นี่อยู่ไหนอ่ะอ่า canvas อ่ะ
วางวางไว้ตรงกลางครัวไปแล้ว
แล้ว reaction อ่ะ
นี่ใช่อยู่คุณต่อหรือเปล่าคุณต่อ
เอาคุณต่ออยู่ไหน
คุณต่อหลุดไปแล้วฮะ
ไปอยู่ห้องข้างบน
เอาแล้วคุณต่อไปหลุดตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างบนฮะข้างบนห้องข้างบนเลยครับ
เฮ้ย
โอเคโอเค
เดี๋ยวมันมีรอยข่วนเหรอ
มันมีรอยข่วนมันมีรอยข่วน
มีรอยข่วน
เจอสองละ
ถ้างั้น อี เอ็ม เอส level ห้าตัดทิ้งไปก่อน แล้วก็ fingerprint fingerprint ตัดออกไป
reaction หาย
โอเค ตอนนี้มีอยู่สามเบาะแสคือมีวาดรูป มี freezing แล้วก็มี ghost reaction
reaction หาย
reaction อยู่ไหนวะ เฮ้ยล่า อันนี้ล่าของจริง
มีคนแตกมีคนแตก
แตกแน่นอน
เหลือ freezing reaction ผมว่าแม่งน่าจะเป็น reaction หรือเปล่า
คุณดีคุณซีหาที่อยู่คุณซี
เฮ้ย
มันไม่มีหาตู้ไม่เจอ
วิ่งไปวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไป
ขึ้นไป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 ข้างบนขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
อย่าหยุด
คุณซีขึ้นไปข้างบนซีขึ้นไปข้างบนไหนวะ
วิ่งไป คุณซีคุณซีไปอยู่
ตู้เดียวเหรอวะ
คุณซีคุณซีไปเดินไปอยู่ใกล้ตู้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
คุณซีต้องไปหาหาตู้ข้างบนก็ได้คุณตีคุณซีตู้มีอยู่ข้างบนขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไหนมันเลื่อนจาน
ข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยมันขยับมันขยับถ้วยมันขยับถ้วย
ไล่ละ
มันต้องหาอะไรอีกวะ
เฮ้ย reaction มึงออกมาสักที
หายละ
ออกมาสักทีอยู่ไหนวะเนี่ยคุณซีลองคุณซีลองหาตามเฮ้ย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
หลังใคร
เมื่อกี้อะห้องเนี้ยเมื่อกี้โผล่มา
ที่ผมมาใช่ไหมโอเค reaction reaction ใช่ไหมเมื่อกี้ผมมาหนึ่งวิไหม
เมื่อกี้อะเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงกันหรอไม่เห็นหรอ
ใช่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 
เมื่อกี้ผมมาหนึ่งวิใช่ไหม
น่าจะใช่
ใช่ดำดำอ่ะดำดำห้องนี้อะห้องนี้อะ
เอ้ยมันโผล่มาเป็นตัวใหญ่ๆนะ
เหรอถ้าโผล่มาก็ใช่แล้วแหละผมเพิ่งวาง reaction ไปเมื่อกี้มันจะโผล่มาหนึ่งวิ
กูจะโดนไหมเนี่ย <laughs> กูจะโดนล่อคนแรกเลยเนี่ย
โดนหรอกผมก็อยู่
ปุยโปเหรอ มันไม่มี freezing อยู่แล้วนะในของ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ห้องนี้แหละห้องนี้แหละห้องนี้แหละเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยคุณซีคุณซีถอยถอยคุณซีถอยมันมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลังหลังค่อมค่อมหลังค่อมค่อมไอตัวหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันฮันเหรอ
ค่อมค่อมอ่ะ
คุณเดียวมันอยู่ห้องนี้มันอยู่ห้องนี้มันอยู่ห้องนี้
ห้องนี้อะห้องห้องที่ผมโดนนั่นแหละถูกแล้ว
ห้องไหน
ห้องที่มีตู้ห้องที่มีตู้
เนี่ย
เออเมื่อกี้ผมเห็น
โอเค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 
เฮ้ย อยู่ตรงนี้นี่มันโผล่มา เฮ้ย
เป็นไงกูเข้าตู้รอเลย
เฮ้ย
ว่าดีว่าดี
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ได้ยินเสียงว่ะได้ยินเสียงว่ะ นี่กูจะโดนอีกไหมเนี่ย
โดนผมก็โดนด้วย
เฮ้ยกรีดว่ะมันกรีดว่ะ
เฮ้ยหน้าละดี
มันกรีดแล้วมันกรีดแล้ว
ไปแล้วกู ไปเลย เข้าตู้ก่อนคุณซีมาเข้าตู้คุณซีคุณซีมาเข้าตู้คุณซี
<laughs> เข้าแล้วผมเข้าแล้ว
ใครโดนวะ
โดนแล้วว่ะผมเนี่ยโดน
เอ้าโดนได้ไงอะ
<laughs>
ชิบหาย
กูโดนไปแล้ว <laughs> เยี่ยมกูแตก
เยี่ยมคนตีแตกอ่ะ
ชิบหาย ชิบหายชิบหาย
ก็โดนอยู่ก็โดนอยู่ก็โดนหนักๆอยู่คนเดียวเนาะ
คุณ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 เดียวอยู่ไหน
ผมว่าไอ้นี่ว่ะผม
เฮ้
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละ
ยเฮ้ย
ห้องนี้แหละห้องนี้นี่นี่นี่มันมันขยับตะกร้าผ้าเมื่อกี้
ผมว่า ผมว่าเราต้องไปแล้วเปล่าวะเอ้ยหรือเราลุ้นอีกอันหนึ่งก็ได้วะ
โอ้ยขนลุกว่ะขนลุกขนพอง
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไป หันยังเนี่ย
ผมว่ามันมี reaction ขึ้นมาแล้วแหละ
เฮ้ย reaction ไหนล่ะวาดรูปไปเร็วออก
วาดรูปเหรอเฮ้ยไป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 
ไปเลย เออไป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 
โอ้ยวาดรูปให้สักที
เยี่ยม
ไป
โอ้
เยี่ยมอ่ะมีผู้สังเวยชีวิตไปแล้วหนึ่ง
ต่อหลุดอีกแล้วเหรอเนี่ยคุณต่อ ถูกไหมเจ็ดโด
นี่ ผมไปหาสายมาต่อตรงละ
เฮ้ย
ต่อตรงกับโทรศัพท์เปิดไวไฟนะฮะ
เฮ้ยเรามันเก่งจริงๆว่ะ เรามันเก่งเกินไปหรือเปล่า
ใช่ อีกแล้วเหรอ
เทียนเอาไว้เอาไว้ทีหลังใช่ใช่เทียนเอ๊ะไม่ต้อง
โอ้
คุณต่อมีอะไรบ้างคุณต่อถือ
ย
ผมว่า
อะไรบ้าง
มีเข็มทิศมีไฟฉายมี แคนวาส
โอเคคุณเออโอเค งั้นคุณคุณเดียว
ผมมีนาฬิกาเอามาทำไมวะนาฬิกาคืออะไรอ่ะ
อะไรวะนั่นอะ
อันอันนี้เอาไว้ก่อนฮะนาฬิกานาฬิกาเอาไว้ก่อนไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ stay with me
อ่านอย่างนี้อ่านนี้ให้ผมหน่อยดิ อ่านว่าอะไรไม่รู้เนี่ย บัดดี้รอ
อ้าว
เอ้า
อ้าวอ้าวห้องนี้แหละ
เฮ้ย
ห้องนี้แหละ
เฮ้ยมันมันบอกว่ามันจะฆ่าเรา
บัดดี้รอ
แม็ก
บัตตี้
หน้ามาจากไหน
บัตตี้
โย
ใคร
ไค
แม่งมัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียง
กระซิบข้างหู
ห้องไหน
เฮ้ยได้ยินเสียง
ได้ยินได้ยินแต่ ghost แต่ ghost สี ghost สีน้ำเงินขึ้นไหมขึ้นไหม
ไม่ไม่ขึ้น
เสียงมันตุ๊บๆอยู่ตรง
โยไค you here
ข้างนอกดิคุณซีข้างนอกดิ
ได้ยินเสียงอะ
อุ้ยแม่งขนลุกว่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเนี่ย
เฮ้ย
นี่ไงเรา
ฮัลโหล
นี่ไงเรา ห้
fuck you man
องนี้แหละ
นี่ไงเห็นแล้วเรียบร้อยผียาแก่
ห้องนี้แหละครับ
ห้องนี้แหละชัดเจน
ดีแค่
ใช่ แต่ว่าที
เหรอ
ชัดเจน
เนี้ยของต้องมาตั้งตรงนี้แหละครับ ของตั้งไปเลย ใช่
เหรอวะ
ผมพยายามคุยแล้วนะ
เฮ้ยล่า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 
เฮ้ยมาแล้ว
โอ๊ย
ก็ลงข้างล่างแล้ว
โอ๊ย
วิ่งลงไปข้างล่างเดิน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 ลงไปข้างล่าง
โอ้
ผมว่ามีคนตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใครตาย
กูจะโดนไปเนี่ย
ผมไม่รู้อะ
เดินลงไปข้างล่างเดินลงไปข้างล่าง
ผมอยู่ข้างบนอยู่เลย
เดินลงไปข้างล่างเดินลงไป
เออ ผมนี่แหละตาย
เปลี่ยนเลย
ไปนะ
ชิบหาย
<laughs> เฮ้ย
ประเด็นคือยังไม่ได้เบาะแสสักอันเลย
โอ้ยเรียบร้อย
เฮ้ยเจอ
ผมบอกแล้วว่ามัน
เจอสเตน โอเคเจอรอยข่วนแล้วหนึ่ง ข้างบนนี่ ทิ้งเลย
มันมันไม่วาดมันไม่อะไรเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
ผมโดนจ้ำผมโดนจ้ำเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ อีเอ็มพี
นะเมื่อกี้
ขึ้น สี่ ล่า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 
โอ้โดนไหม
นั่น
ไอ้เหี้ย
ลงไปข้างล่าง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 
ไม่ทันแล้วเรียบร้อยตาย <laughs> กูแตกอีกแล้วแล้วก็เสียไม้กางเขนไปไม่
อุ้ยคุณมัดคุณมัดอุณหภูมิต่ำติดลบแล้วอุณหภูมิ
โอเค เฮ้ย
โอ้ยกูน่าจะเอาไม้กางเขนมา
อุ้ยเฮ้ย
เอ้ย
โดนโดนโดน
โอ้ค่าสติ
เอ้ยเป็นผีเป็นผีเหมือนสตาร์ตัวเล็กๆว่ะมีเขามีเขาตู้โดน
ค่า
อ้าวชิบหายแล้วตาย
<laughs>
ออกมาเลยคุณมัด ค่าสติคุณต่อต่ำมากอะ
เป็นเป็นผีตัวเล็กๆเป็นผีตัวเล็กๆมีเขาอะ
ไม่มันดูจากรูปลักษณ์ไม่ได้ครับ
เอาสวัสดีเพื่อนผี
ดูรูปลับไม่ได้ฮะต้องถ่ายฮะ ไม่ตอนนี้มีอยู่แค่มีอยู่แค่สามอันคือไลจูไมลิงแล้วก็ อากาอาแกส มีสามอัน ที่มันคุยด้วยไหม spirit box
ไม่คุยไม่คุยไม่มีเสียงไม่มีสัญญาณตอบรับเลย
ไม่คุยครับ
มันไม่คุยใช่มันไม่คุย
ตอนนี้เหลืออยู่ไลจูกับอาแกส
ไลจู
ที่ผมส่องเมื่อกี้ผมส่องไม่มีรอยนิ้วมือก็น่าจะเป็นไลจูหรือเปล่าวะ
ไม่มีรอยนิ้วมือฮะผมส่องแล้วก็ไม่มีพยายามส่องละ
รอย อ่ะไลจูแล้วกัน
แล้วก็ตายแต่ก็ได้ตังค์มาพันหนึ่งอยู่
อ๋อแสดงว่ามี reaction อยู่นะเมื่อกี้ที่เราวางไอ้ reaction ออกไป
ไม่ไม้กางเขนไปเรียบร้อย
เอาคุณซีไปไหนวะ
ผมมาเปิดไฟอีกห้องหนึ่ง
อันนี้คือทางไปไหนเนี่ย อันนี้คือทางออก
มันไล่เปิดไฟก่อนดิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย Maszakap ดูน
เฮ้ยโอ้ โห
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นมันแค่จำไม่เฉย
ห้องไหนวะ
เอา
อุ้ย
อ่าเรียบร้อยของไม่มี
เฮ้ย
คือได้ยินเสียงในเกมทุกอย่าง
โอ้โห
อุ้ยข้างหลัง
อะแต่ภาพแม่งไม่กระ
อุ้ย
ข้างหลังอะไร
ไปไหน ไม่ได้เลย
jump scare คุณมัด
โดน jump scare ไปหนึ่งกระบวนนะ
jump scare
Are you here?
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยร้อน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 
How old are you?
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ห้อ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 งนี้อุณหภูมิลดลงมาเหลืออยู่สิบ
ร้อนห้องนี้ว่ะ ร้อนร้อนห้องนี้ผม
ที่ตรงนี้เลย
หน้าจอผมร้อนละหน้าจอผมร้อนละ
Where are you? เฮ้ยตอบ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 
โอเคตรงห้องนี้โอเคโอเคห้องนี้ห้องนี้
ตอบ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 
เดี๋ยวดูก่อนนะ
บิดก็ไม่มี
อยู่
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
อยู่
poltergeist ข้างหลังมาแล้วมาแล้ว
อะไร
มาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว
โอ้ยมันหัน
เอาไหนวะ หลบก่อนหลบก่อน
ก็บอกว่ามันมาแล้ว
โอ้ยไม่หัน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 นี่
ไม่ไม่
หันเหรอ
แค่แค่ขู่ เห็นเหมือนแค่ขู่
เออ ถูก
เฮ้ยไม่ไม่ไม่แค่ขู่ แค่ขู่
ฮะ
คูละไม่คูละไม่คูละกูเข้ามาละ
ที่แล้ว ผมน่าจะตาย ผมน่าจะตาย ที่มันมันโผล่มาจ้ำ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนใจเย็นใจเย็นไม่ตายไม่ตาย
ไม่แต่มันมันไม่ไม่ไฟไม่กระพริบแล้วนะ
ไม่คูแล้วมันหา จะเอาแล้ว เรียบร้อย Maszakap ไปแล้ว
จริงดิ
ยังอยู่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 
ไปแล้ว
แต่เมื่อกี้เจอผีหลอก ในห้องครัว วาก็ยังไม่มีใครมา
เออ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 เพื่อ
เฮ้ย
ไฟไหม้
reaction ปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวคุณซีวางอยู่ตรงไหนเอ้ยใช่ใช่ปะ
อุ้ย
นี่ไงออกมาหนึ่งวิเมื่อกี้
มองไม่เห็นน่ะ เหรอเหรอเหรอ
<laughs> อะไรวะนั่นอะ
เออใช่ว่ะใช่ป่ะ
ใช่ reaction ออกมาหนึ่งวิ
เอ้ยใช่นี่ไงเอาไม่ใช่
เออ นี่ไงขยับโต๊ะ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้มันโผล่มาแล้วในหนึ่งวิ
อ๋อที่ผมโยนเมื่อกี้ใช่ไหม
อ๋อเออใช่ว่ะ
ใช่
เออ อี เอส จี ไป ต่อไป
คุณซีมา พี่หันหันคุณซี
โอ้
เอาหัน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 
ผมต้องวิ่งใช่ไหม
เข้ามาในนี้ก็ได้เข้ามานี้ก่อน
เฮีย
ไม่ได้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 ไม่เป็นไร
เป็นไรเข้ามาก็ได้ ผมอยู่คนเดียวคุณคุณซีคุณต่อเออคุณคุณเดี๋ยวเขาออกไปแล้ว
ผมออกผมผมอยู่ข้างนอก
โอ้ยโดนว่ะ อุ้ย
เพื่อเอาแล้วทำไมไม่ถือไม้กางเขนอ่ะ
ถือแล้วถือแล้วไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไอ้เขียนหายใช่ไหม
หายแล้วอ๋อ
โอเค
กูโดนไปแล้ว
รอตัวไปโนม
ต่อตัวไปหนึ่งรอบไปดูม
กุยโปกุยโป
แล้วกูกูออกไปก่อนละกูออกก่อนละจังหวะนี้
ออกบ้านเลยใช่ไหม
เนี่ยผมยังเดินได้อยู่คนเดียว
โปเนี่ยนะ
เข้ามาแล้วมาแล้วผมมา
เลยอยู่กันหมดแล้ว
ใช่
แล้วผมมาแล้วมาแล้ว ไหนกุยโปเหรอ
ใช่
เออกุยโปเดี๋ยวกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
กลับก่อนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะ เออนี่ไงผีโก
กุยโป
ใช่ผีโกโปฮะ
ไปฮะกลับบ้านฮะ
กลับก่อนเถอะก่อนที่ของจะหายหมด <laughs>
ถูกไหม เย้เยี่ยมมันมาเล่นเปียโนโชว์ทีนึง
อุ้ย เฮ้ยคุณคุณมัดได้ได้เก้าร้อยอ่ะ
เออใช่ผมได้เงินเยอะมากตอนนี้ผมซื้อกางเขนได้แล้ว
อะไรวะทำไมผมทำไมผมไม่ได้ตังค์สักบาทเลย
เออ